คุณกำลังจะสมหวังในเรื่องใดขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ว่าคุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานของคุณมีคนธาตุลมคนธาตุไฟราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษอยู่ในธาตุไฟเนาะ พลังงานของคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีความนิ่ง มีความใจดี มีความใจเย็น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมนะคะ ชอบแบ่งปัน ในขณะเดียวกันก็มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ พร้อมจะดูแลพร้อมปกป้อง แล้วก็ The Tower นะคะ หากเป็นอารมณ์ก็บางครั้งอาจมีความฉุนเฉียว มีความโมโหบ้างนะคะ หรือว่าเป็นคนชอบควบคุมไหม ถ้าเป็นสถานการณ์นะคะ อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมากระทันหัน ช็อกหัวใจคุณ หรือทำให้คุณรู้สึก ผิดหวังนะคะ ผิดหวังเสียใจ สิ้นหวังรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล แม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรค หรือว่าจะผิดหวังรุนแรงขนาดไหนชีวิตของคุณ คุณพร้อมไปต่อนะคะ คุณมีกำลังใจที่ดีแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณพร้อมจะ มูฟออน นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ ความสมหวังในเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะสมหวังในเรื่องใด Wheel of Fortune นะคะ เรื่องที่คุณได้พบเจอนะคะ ชะตาฟ้าลิขิตฟ้ากำหนด วันเวลาที่ผ่านมา สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ อัศวินถือไม้ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหา การฝ่าฟันอุปสรรค การเดินทางนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณยังจำฝังใจ ยัง ยังติดในใจคุณ ยังคงรู้สึกเสียใจมาจนถึงตอนนี้ การทะเลาะกัน การคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ความขัดแย้ง ห้าไม้นะคะ ยังไงอีก ควีนถือเหรียญความรักที่มั่นคงนะคะ The Lover พรหมลิขิต Hangman การเว้นวรรค การพักใจ การหยุดพัก การหยุดนิ่ง แปดดาบ การหาทางออกไม่ได้นะคะ ห้าเหรียญ การคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความเหนื่อย ความท้อ หมดกำลังใจ ความหวั่นไหว ความแปรปรวน ความน้อยใจ ความวิตกกังวล ความเศร้า ความเครียด คิดมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ความลับที่ซ่อนไว้นะคะ ยังไงอีก เราจะเปิดจนกว่าเราจะรู้คำตอบ ยังไงอีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก แปดถ้วยนะคะ การเงียบหาย การต่อสู้เพียงลำพัง การอยู่เพียงลำพัง ความห่างไกลนะคะ การไม่ละความพยายาม คนสำคัญ สิ่งที่สำคัญในใจ ความรู้สึกดีๆ ความผูกพันนะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ การเริ่มต้นใหม่ การส่งมอบสิ่งดีๆ การได้รับสิ่งดีๆ โชคลาภลาภลอยนะคะ The Empress นะคะ ความสมบูรณ์ ความ เพอร์เฟกต์ ความเพียบพร้อมนะคะ หากเป็นความรัก คนที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ดีรักที่ดีนะคะ หากว่าความ หากว่าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็มีประเด็นกัน ความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการเคลียร์ใจ มีความเข้าใจกันนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ปัญหาที่เป็น The Tower ในใจคุณคืออะไรก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณสามารถ มูฟออน ไปได้ คุณเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าเป็นช่วงของชีวิต เป็นบททดสอบที่จะต้องเข้ามาทดสอบคุณอยู่แล้ว เป็นวัฏจักรของชีวิตที่มีทั้งสุข มีทั้งเศร้านะคะ มีทั้งเหนื่อย มีทั้งดีใจ มีทั้งเสียใจนะคะ ไม่ว่าจะยังไงคุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะ ความสมหวังที่จะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าความรัก โดยเฉพาะความรักคนที่อยู่ในใจของคุณ หากก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกัน มีการเงียบหายจากกันไปนะคะ ความสัมพันธ์โดนแช่แข็ง หาทางออกในความสัมพันธ์ไม่ได้ มีความไม่เข้าใจกัน คิดเห็นไม่ตรงกัน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกหวั่นไหว หัวใจแปรปรวน แค่คิดน้ำตาก็ไหล หรือรู้สึกน้อยอกน้อยใจเสียใจมีความคิดมาก วิตกกังวลนะคะ ทำให้คุณไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะทำอะไร เพราะว่าชีวิตไปโฟกัสที่ ที่เรื่องนั้นนะคะ ที่เรื่องความรู้สึกที่คุณกำลังเป็นอยู่เนาะ เพราะว่าเก้าดาบเป็นความวิตกที่อาจจะมากเกินไปจนอาจจะเกิดเป็นภาวะของความเครียดนะคะ เจ็ดดาบคุณคิดว่าเขามีความลับซ่อนอยู่ไหม ทำไมเขาถึงเงียบหายไป แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงเหตุการณ์ทั้งหมดที่วนเวียนเกิดขึ้น เพราะว่าคุณให้เขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจนะคะ เก้าไม้เนาะ คนสำคัญที่สุดหรือว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ คุณจะไม่ยอมถอดใจนะคะ ยังไงคุณก็จะไปต่อ เพราะว่าเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในใจของคุณ หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้นะคะ ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขาเช่นกันนะคะ ความห่างไกลนั้นน่าจะสิ้นสุดลง เพราะว่าไพ่อยากบอกคุณว่าความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ความผูกพันที่คุณมีให้กับเขานะคะ จะมีการหยิบยื่นการส่งมอบความรักความผูกพันนี้ ให้แก่กันนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อาจจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ ความสุขความสมหวังความเพรียบพร้อม สิ่งที่คุณรู้สึกว่าขาดไปในตอนแรก หรือว่าหายไปในตอนแรก จะได้รับการเติมเต็มนะคะ The Emperor นะคะ จะได้พบกับ The Empress นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณให้เขาว่าเป็นคนสำคัญที่สุดนั้น คุณอาจจะได้กลับมาพูดคุยมาเคลียร์ใจกันก็ได้นะคะ ความผิดหวังเสียใจ ความหวั่นไหว ความแปรปรวน ความคิดมาก ความลับ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันมีการนิ่งเงียบจากกันไปนั้น คนที่คุณเก็บหัวใจไว้ให้เขาตลอด อาจจะมีการกลับมานะคะ หรืออาจเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจได้เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกัน หนึ่งถ้วยกับหนึ่งเหรียญ เป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะ คุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่าก็ได้นะคะ คุณอาจจะลืมเขาไปก็ได้เพราะว่า แปดถ้วยนะคะ เป็นการเงียบหายไป การเดินออกไปนะคะ อาจจะเป็นคุณเดินออกจากชีวิตเขา เดินออกจากเส้นทางเก่าก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆความสมหวังที่จะเข้ามาก็คือ คุณจะมีความสุข มีความสมหวังมากขึ้น อาจจะเป็นสุขกับคนเก่าที่กลับเข้ามาใหม่ หรืออาจจะมีความสุขความสมหวังกับคนใหม่เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่คนนี้นะคะ จะเติมเต็มตอบโจทย์คุณนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณมี The Emperor เนาะ แล้วก็พลังงานของคนที่เข้ามาเป็น The Empress นะคะ The Emperor สามารถเป็นผู้หญิงได้นะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูเนาะ แล้วก็ The Empress ก็เป็นผู้ชายได้เหมือนกัน พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่า The Empress จะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเข้ามาพลังงานของคุณเป็น The Emperor นะคะ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขของคุณให้ชีวิตของคุณเติมเต็มก็จะเป็น The Empress นะคะ คนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกว่าตอบโจทย์ตรงใจตรงสเปคคุณมากๆนั่นเองนะคะ ความสมหวังใดที่จะเข้ามาหาคุณ ก็น่าจะเป็นความสุขความสมหวังเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือว่าเป็นความสุขความสมหวังในเรื่องที่ก่อนหน้านี้คุณผิดหวังไปนั่นเองนะคะ